หรือตาลเสี้ยน ผลไม้ป่า นะครับ
บ้านเขาอยู่มาขายมาขาย
นี่ปลา
เหรอ
ปลา
ขี้เกียจไปหาพวกมันอ่ะ เบื่อ ไปเป็นอะไร น่าจะทายขี้กระต่ายวะ
เนี่ยถ่ายขี้กระต่าย เอ๊ะแสดงว่ามีกระต่ายป่า
มี ได้ทุกปีแหละ
ขี้กระต่ายเนี่ย